วันนี้ทศจะพามาดูหมาทั้งหมดของลุงทศตามมาดูกันเลย
Prim Tos Wow Wow เวลาว่างๆผมก็จะมาเล่นกับพวกมันนี่แหละครับ แล้วผมก็จะเอาขนมให้มันทุกวันด้วยครับ นี่ไงครับ มาเป็นใหญ่เลย มาขนมเร็วใครจะเอาบ้าง ทีละคนอย่าแย่งกัน เอานามิ นามิ ดีๆเอาบ่อยแล้วนะ เอาไปหลายชิ้นแล้วนะ ตัวนี้นามิแก่ที่สุดในบ้านเลยนะคะ ตัวนี้เป่าเปาครับ ตัวนี้ถุงทองครับ มันโดดลง ตัวนี้สติ๊กครับ ตัวนี้อ่างเปาครับ ตัวนี้ดีๆดื้อที่สุดในบ้านเลยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย